เรื่องสูตรนะครับเอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้เรามาฝึกให้รู้จักยางซะก่อนแล้วผมก็ใช้งานจริงๆนี่แหละในการมาแนะนำแล้วถามว่าเฮ้ยงานจริงๆเนี่ยมันเขาไม่ว่าอะไรเหรอเจ้าของอันนี้นะครับมันเป็นแค่ตรงลวดลายประกอบเฉยๆนะแล้วก็จะใช้งานแค่ไม่กี่ชิ้น ยางก็จะทิ้งแล้วก็เลยสามารถเอามานะมาแนะนำวิธีการรู้จักยางให้กับมือใหม่ที่จะมาทำแม่พิมพ์ยางซิลิโคนวางสูตรแล้วก็วางกิโลเอาไว้ก่อนเลยมารู้จักมาสัมผัสมาคุ้นเคยตัวยางซิลิโคนซะก่อนว่ามันทำงานยังไงเมื่อเสร็จออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงก็คือเอามาทำให้คนรู้จักมันก่อนนี่แหละให้ได้สัมผัสก่อนส่วนเรื่องสูตรหรือความเรียบร้อยอันนั้นต้องไปพัฒนาเอาเองเนี่ยครับที่เรียกว่าเบสิกสุดๆสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือต้นแบบที่จะมาทำแม่พิมพ์แนะนำให้เป็นแบบแข็งนะครับในการฝึกทำครั้งแรกหากเป็นดินน้ำมันเนี่ยเวลาผ้าไปโดนเดี๋ยวมันจะเละต่อไปนะครับก็ยางซิลิโคนแน่ๆแหละสั่งซื้อมาเดี๋ยวเขาจะมีตัวเร่งมาให้แล้วก็ฐานสำหรับยึดต้นแบบต้องแข็งแรงนะครับเราต้นแบบอันนั้นนะยึดให้แน่นเลยล้อมกรอบให้เกินกับตัวต้นแบบที่เราจะมาทำนะครับให้สูงกว่าเพื่อเราจะเทยางลงไปตันเลยนะครับให้มิดไปเลยดูคลิปแล้วอย่าข้ามนะครับเดี๋ยวผมจะบอกไปเป็นจุดๆอย่างตอนนี้ก็คือผมกำลังกวนยางอยู่เวลาได้ยางมาแล้วนะครับกระปุกใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับเปิดฝากระปุกแล้วก็กวนซะก่อนนะเพื่อให้ตัวยางในกระปุกนะครับมันเข้ากันถ้าไม่กวนนะครับเผื่อมันตกตะกอนนี่แหละครับเหตุผลแรกที่ว่าทำไมผสมยางกับตัวเร่งตามสูตรแล้วมันไม่แห้งเปิดฝามากวนเลยฮะแล้วก็แบ่งใส่ภาชนะที่พอใช้เสร็จแล้วผสมตัวเร่งนะครับแล้วก็กวนก่อนที่จะกวนตัวเร่งกับยางให้เข้ากันนะให้ย้ำตัวเร่งลงไปให้มิดยางก่อนนะครับเพราะตัวเร่งนะมันมีความใสเวลากวนเนี่ยมันอาจจะกระเด็นออกไปก็ได้นี่ก็อีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมผสมเทตามสูตรแล้วทำไมมันถึงไม่แห้งเพราะมันกระเด็นออกนี่แหละทำให้เราไม่ได้สังเกตมันใสย้ำๆลงไปอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยกวนนะในช่วงหัดทำแบบนี้นะครับยางซิลิโคนที่ใช้จะต้องเหลวเพื่อให้กวนและผสมกับตัวเร่งเนี่ยให้มันเข้ากันได้ง่ายสังเกตได้เลยนะครับถ้าใครผสมมาแล้วแห้งมั่งไม่แห้งมั่งนั่นแหละฮะกวนเข้ากันไม่ดีมันจะมีส่วนแห้งมั่งไม่แห้งมั่งหรือแห้งไม่พร้อมกันและอาจจะเป็นเพราะเราเอายางเหนียวมาใช้ด้วยมันเลยกวนเข้าไม่สม่ำเสมอครับเสร็จแล้วเทยางลงไปเลยครับเทไปส่วนหนึ่งก่อนก็ได้แล้วหาพู่กันเนี่ยฮะมาทาทายมันเข้าลวดลายเพื่อให้ฟองอากาศไม่ไปเกาะอยู่ที่ตัวต้นแบบนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลให้ใช้ยางเหลวก่อนนะครับเพราะยางเหลวมันจะลงรายละเอียดได้ง่ายกว่าแล้วฟองมันจะขึ้นได้เร็วกว่าเสร็จแล้วเทส่วนที่เหลือลงไปให้เต็มแล้วก็รอแห้งได้เลยเพิ่มเติมนะครับในข้างกระปุกของยางซิลิโคนหรือตรงที่ตัวเร่งยางซิลิโคนจะมีบอกว่าให้ใส่กี่กรัมนะให้เรานะครับก่อนที่จะเทงานจริงนะครับให้ใช้ฝาสีแบบนี้ใส่ยางซิลิโคนไปสักครึ่งแก้วก่อนแล้วใช้ฝาขวดนะครับฝาเอ็มใส่ตัวเร่งไปสักครึ่งฝาแล้วก็กวนไปก่อนเลยนะครับแต่ยังไม่ต้องเทนะฮะยังไม่ต้องเทลงงานจริงนะครับให้ปล่อยไว้ในแก้วแล้วจับเวลาดูว่าระยะเวลามันแข็งมันแห้งเนี่ยกี่นาที กี่ชั่วโมง ถ้าระหว่างกวนอยู่มันแข็งคาแก้วเลยเนี่ยเวลาเราจะผสมใหม่เทงานจริงๆแล้วเนี่ยให้ลดปริมาณตัวเร่งลงพอเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนี่แหละครับเรียกว่ารู้จักยางมันก่อนต้องได้สัมผัสก่อนต้องรู้มันก่อนว่ามันแห้งยังไงมันทำงานยังไงเหม็นไหมอะไรแบบเนี้ยเวลาทำนะครับก็อย่าลืมใส่ถุงมือและหาอุปกรณ์คนที่เป็นไม้แบนนะเน้นให้เป็นไม้แบนนะครับอย่ามาใช้นิ้วอย่างในคลิปนะฮะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะผื่นขึ้นเอานี่นะครับเป็นวิธีการฝึกรู้จักยางก่อนนะครับโดยยังไม่ต้องไปสนน้ำหนักกิโลหรือตวงวัดอะไรทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องไปสนเลยนะเราจะต้องรู้จักและสัมผัสมันให้ได้ก่อนนะฮะยอมเสียสักนิดนึงก่อนเพื่อเทสทดลองและสัมผัสมันนะครับคือมันมีหลายคลิปเลยนะที่ผมไม่ได้ปักพิกัดยางเอาไว้ให้แล้วมีคนถามมาเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะปักพิกัดยางเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์กันแล้วกันจะเอายางเหลวที่เหมาะกับมือใหม่มาให้เลยนะคือเอาง่ายๆเลยขี้เกียจวางลิงก์ทีละคอมเมนต์ทีละคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวจะเอาพิกัดยางเหลวมาปักไว้ให้เลยคือความสวยงามและความมาตรฐานในคลิปนี้ยังไม่มีนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเพื่อนๆต้องสัมผัสก่อนรู้จักก่อนที่ผมเน้นย้ำตลอดเลยนะคือถ้าอยากให้เรียบร้อยหรืออะไรเนี่ยครับเราก็ทำด้วยตัวเราได้เลยนะก็เหมือนกับว่าถ้าเพื่อนอยากได้พื้นที่เรียบเนียนมันเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปหาแผ่นอะคริลิกนะครับมาวางเป็นพื้นหรือไม่ก็ช่วงตรงขอบนะครับที่กั้นล้อมต้นแบบเอาไว้นะเพื่อนๆก็หาพวกสิ่งที่เป็นมันเงาอย่างแผ่นอะคริลิกนี่แหละฮะได้หมดเลยนะครับเข้ามากั้นแล้วก็ทำให้มันเรียบร้อยแค่นั้นเองฉะนั้นคลิปนี้ก็คือจะไม่มีความเรียบร้อยหรือจะไม่มีความเขาเรียกเอาง่ายๆเลยงานหยาบมาให้เลยเพื่ออะไรฮะ เพื่อให้เพื่อนๆในจุดประสงค์ก็คือให้เพื่อนๆนะได้สัมผัสรู้จักมันก่อนนะครับว่ายางมันคืออะไรได้สัมผัสเนื้อมันนั่นแหละบางทีนะครับก็เราผสมตามกิโลตามเปอร์เซ็นต์ถามว่าดีไหมดีครับยังไงก็ต้องตามนั้นแหละฮะเพื่อความแข็งแรงของยางยังไม่ใช่ตอนนี้ครับตอนนี้คือเราต้องรู้จักมันก่อนผมจะย้ำบ่อยๆเลยนะบางท่านคือกิโลแบบโอ้โหดิจิตอลอย่างดีเลยชั่งเป๊ะหมดนะฮะแต่เวลาเทยางกับตัวเร่งไปแล้วเนี่ยลืมกวนนะฮะลืมกวนก่อนที่จะเอาตัวเร่งกับยางมาผสมกันหรือไม่ก็เวลากวนแล้วมันกระเด็นออกอ่ะ ก็มีนะครับหลายคนเพิ่งทำครั้งแรกเนี่ยก็คือเทไปทีเดียว20กิโลเลยอะไรแบบเนี้ยคือเทตันแบบคลิปฝรั่งนั่นแหละปรากฏว่าไม่แห้งครับผมฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับจะไม่ได้มีความเรียบร้อยอะไรนะแล้วก็แบบที่ผมเอามาสาธิตเนี่ยนะครับไม่ได้เอาไปใช้ในงานจริงนะครับเป็นแบบชั่วคราวที่ยังไงก็ต้องทิ้งรอก็แค่8อันนะครับก็ไม่ได้มีผลอะไรกับลูกค้าเพราะแบบนี้ไม่ได้ส่งไปหาลูกค้านะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของงานด้วยนะฮะที่อนุญาตให้มาทำคลิปนะครับแนะนำมือใหม่หลายๆท่านที่จะมาเรียนรู้วิธีการทำแม่พิมพ์ยางซิลิโคนสรุปเลยนะครับ3ข้อเมื่อได้ยางมาหรือยางที่ใช้แล้วเหลือก่อนจะแบ่งมาผสมกับตัวเร่งนะครับให้กวนซะก่อนนะครับแล้วค่อยแบ่งออกมาใช้งานอย่างที่2ก็คือเวลาที่ใส่ตัวเร่งไปแล้วนะครับให้ย้ำตัวเร่งลงไปก่อนนะครับย้ำจนมิดนะครับแล้วค่อยกวนก่อนที่จะเทลงไปนะอย่าปั่นเลยนะครับอย่ากวนเลยและอย่างที่3นะครับมือใหม่ควรจะใช้ยางเหลวนะฮะเพื่อให้เวลาผสมกับตัวเร่งแล้วมันเข้ากันได้ดีและได้ง่ายนะครับฟองอากาศน้อย